เคยฝันไหมครับว่าถ้าเราบินได้อิสระเหมือนนก มันจะรู้สึกยังไง วันนี้ Jetson One กำลังเปลี่ยนความฝันนั้นให้กลายเป็นจริง Jetson One เป็นโดรนแบบหนึ่งที่นั่ง บินได้นาน ยี่สิบ นาทีต่อการชาร์จเต็ม รับน้ำหนักได้มากถึง เก้าสิบห้า กิโลกรัม และทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบควบคุมที่ใช้งานง่าย คล้ายจอยเกม ทำให้ใครๆก็ขับได้ แม้ไม่เคยเป็นนักบินมาก่อน ด้วยการออกแบบที่ใส่ใจเรื่องของความคล่องตัว Jetson One เคลื่อนไหวได้เหมือนรถแข่งบนท้องฟ้า จะเลี้ยวซ้าย ขวา โฉบขึ้น โฉบลง หรือจะพุ่งไปข้างหน้า ทุกอย่างจะลื่นไหลและแม่นยำ เรื่องความปลอดภัย Jetson One ก็จัดเต็ม ถ้ามอเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งเกิดเสีย ระบบยังพาคุณบินต่อได้แบบไม่ต้องตกใจ แถมมีระบบลงจอดอัตโนมัติ และมีปุ่มฉุกเฉินที่จะช่วยให้คุณกลับสู่พื้นดินได้อย่างนุ่มนวล แม้จะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน Jetson One เปิดราคาที่ สี่จุดสาม ล้านบาท ฟังดูแรงใช่ไหมครับ แต่เมื่อเทียบกับอิสระในการบิน เทคโนโลยีความปลอดภัย และความรู้สึกที่ไม่มีรถคันไหนสามารถให้คุณได้ มันคือประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลย และถ้าคุณมี Jetson One เป็นของตัวเอง คุณอยากจะบินไปที่ไหนเป็นที่แรก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดไลค์ กดแชร์หากคุณชอบคลิปนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่อง TopTalk ไว้ด้วยนะครับ